สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเกาะกระแสแลข่าวกันอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ทางแอดมินเนี่ยได้ไปเจอรถทัวร์นะคะ ที่จอดลงอยู่กับแรปเปอร์หนุ่มนะคะ นุ้ยกิติหรือ P9D นะคะ ที่ได้มีทัวร์ลงนะคะ หลังจากกระแสนะคะ ที่มีข่าวโด่งดังของคุณแพรรี่นะคะ พระมหาไพรวัลย์เนาะแล้วก็ทนายนะคะที่ได้ทะเลาะกันอยู่ในตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องของวงการสงฆ์ต่างๆนะคะ ก็เรียกว่าแอดก็ยังไม่ได้อัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันเลยนะคะ เพราะว่ายังเป็นมหากาพย์ที่ยังยาวเหยียดกันอยู่และยังไม่ได้ข้อสรุปสักเท่าไหร่นะคะ ก็สืบเนื่องจากประเด็นร้อนแรงระหว่างคุณแพรรี่ไพรวัลย์กับพระชาตรีนะคะ แล้วก็ทนายธรรมราชเนี่ยที่มีการโต้กลับอย่างดุเดือดผ่านรายการโหนกระแสที่ผ่านมานะคะ ซึ่งเพื่อนๆก็อาจจะได้ดูกันไปแล้วบ้างนะคะ แล้วก็สังคมเนี่ยต่างพูดถึงประเด็นนี้นะคะ ของพวกเขาอย่างสนั่นโซเชียลเลยเรียกว่าขึ้นแฮชแท็กอันดับหนึ่งของ Twitter ด้วยซ้ำนะคะ วันนั้นคือแอดไปเปิดดูเนี่ยโอ้โห อันดับหนึ่งอย่างรวดเร็วนะคะ เช่นเดียวกันนะคะสำหรับนุ้ยกิติหรือ P9D นะคะ ที่โพสต์ Facebook นะคะหมิ่นประมาทนิดนึงเนาะว่าพระตุ๊ดเพิ่งสึกออกมาแฉวงการพระตลกดีนะคะ แล้วก็ได้มีรถทัวร์นะคะ นับเป็นร้อยๆคันนะคะ ไปจอดนะคะที่บ้านของคุณนุ้ยกิติก็มีชาวเน็ตคอมเมนต์ว่าคนในรู้ดีที่สุดไงครับ เหมือนฮิปฮอปไง ไม่เอาก็ได้รางวัลในวงการแฉใครเรียวไม่เรียว หนุ่มนุ้ยก็ตอบกลับว่าแต่วงการผมเขาไม่นิยม XXXX ตู X กันเหมือนพระไง งานนี้ก็เรียกว่ารถทัวร์ลงจอดแบบโอ้โหเรียก เยอะมากเลยนะคะ ก็เป็นการคอมเมนต์ที่ไม่เหมาะสมนะคะ พูดถึงเหยียดหยามในเพศที่ 3 นั่นเองนะคะ จนกระทั่งล่าสุดเนี่ยทนกระแสรถทัวร์ไม่ไหวนะคะ ได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ผ่าน Facebook ของตนเองนะคะว่าขอโทษนะคะ ว่าไม่มีงานมากดดัน ไม่มีค่ายมากดดัน แต่ผมอยากขอโทษทุกคนครับ บทเรียนครั้งนี้ผมจะจำเอาไว้และต้องขอโทษทุกคนทุกท่านที่เกี่ยวข้อง เพื่อนพี่น้องสมัยมัธยม ครูอาจารย์รุ่นพี่รุ่นน้อง ทุกท่านที่เป็นเพศที่ 3 ที่ผมอาจจะใช้คำพูดให้เข้าใจผิด เหมารวมอีกทั้งชาวจ๊อกจ๊อกผมไม่ได้ตั้งใจ ที่จะดูถูกทั้งกลุ่ม ก็แค่ปั่นกลับ แต่ไม่ได้นึกถึงผลกระทบวงกว้าง ขอให้ทุกคนให้อภัยผมด้วยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นการโพสต์ขอโทษนะคะ อย่างเป็นทางการผ่าน Facebook นะคะ ก็ไม่รู้นะว่าทุกคนจะให้อภัยหรือเปล่า แต่ตอนนี้กระแสต่างๆเนี่ยเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จริงๆแอดเองเนี่ยก็มีเพื่อนเป็นเพศที่ 3 น่ารักน่ารักเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็เขาก็มีสิทธิเท่าเทียมกับเรานะคะ ไม่ควรไปดูถูกใครทั้งสิ้น ทุกคนนะคะ มีสิทธิเท่าเทียมกันทั้งหมดนะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ให้คุณนุ้ยเนี่ยถูกรถทัวร์เลิกจอดได้แล้วนะคะ ก็เป็นกระบอกเสียงในการขอโทษให้อีกแรงนึงนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องของเราด้วยนะคะ ยังไงเดี๋ยวทางแอดจะอัปเดตข่าวต่างๆให้เพื่อนๆฟังเรื่อยๆเลยนะ บ๊ายบาย